สวัสดีครับผมนรินทร์แก้วทองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์นะครับในฐานะที่ เป็นหัวขบวนนะครับในการขับเคลื่อน ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์นะครับวันนี้รู้สึกดีใจ นะครับดีใจกับอะไรบ้างนะครับสิ่งที่ เราได้ดำเนินการผ่านมาเนี่ยนะครับ มีทั้งสิ่งที่เป็นความสำเร็จนะครับและความล้มเหลว แต่ไม่มีคำว่าศูนย์เปล่านะครับทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นกับศูนย์บ่มเพาะของเรานะฮะทุกสิ่งทุกอย่าง มีประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ วันนี้เรามีความภูมิใจนะครับสิ่งที่ล้มเหลวก็ล้มเพื่อไปต่อนะครับวันนี้เราลุกขึ้นเพื่อสร้างผู้ประกอบการนะครับหรือว่า ฝึกผู้ประกอบการรุ่นใหม่ นะเพื่อแก้ไขในข้อผิดพลาดที่ผ่านมานะครับทำให้เรามีความสำเร็จเกิดขึ้นในหลายๆส่วนด้วยกันนะครับและที่สำคัญนะครับก็มีความยั่งยืน นะฮะสิ่งที่เราทำได้ทุกวันนี้เนี่ยนะครับเพราะความทุ่มเทเสียสละของทีมงาน ของคณะครูอาจารย์ของนักเรียนนักศึกษาที่มีความมุ่งมั่นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเช่นการคิดสร้างสรรค์ที่จะนำ วัตถุดิบหรือว่าผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะครับหรือว่าผลผลิตทางการเกษตรเนี่ย ของท้องถิ่นเนี่ย มาสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการผลิตเป็นสินค้าอย่างเช่นปลากรอบนะเราอยู่ติดทะเลนะครับทำยังไงจะเพิ่มมูลค่าแล้วก็มาผ่านกระบวนการศูนย์บ่มเพาะนะครับผลไม้หรือว่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรมะพร้าวสับปะรดนะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมาสร้าง มูลค่าเพิ่มด้วยการแปรรูปและสร้างผลิตภัณฑ์นะครับผ่านศูนย์บ่มเพาะนะฮะ ทำให้วันนี้เนี่ยเราก็มีผลิตภัณฑ์ หลายหลายอย่างด้วยกันที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของ นักเรียนนักศึกษานะครับผ่าน รูปแบบของการบ่มเพาะผู้ประกอบการให้เราเห็นนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยนะเรา เข้าถึง เป้าหมายได้อย่างชัดเจนก็คือ ไปถึงปลายทางได้อย่างชัดเจนนะครับคือเขาสามารถสร้างรายได้นะครับวันนี้เนี่ยนะบางผลิตภัณฑ์เนี่ยสร้างรายได้ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการเรานะเป็นความภาคภูมิใจนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยต้องเดินต่อนะครับศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์ถือว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับและยังเป็นที่พึ่ง ให้กับประชาชนนะครับที่ต้องการจะมารับคำแนะนำคำปรึกษาจากศูนย์บ่มเพาะของเรานะฮะ ก็ขอฝากนะครับคิดอะไรไม่ออกนึกถึงวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ